โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้กับผม PacharaT และตอนนี้ครับก็อยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition นะครับผม ก็นะเราจะช่วยกัน เดี๋ยวช่องมันก็บินหรอก ผมหายไปหลายวันก็หลังจากลงคลิปนี้นะ ตั้งแต่คลิปที่แล้วแหละหาเลย ก็อย่างที่บอกครับเดี๋ยวจะมาเล่น Sky Wars กัน ก็หลังจาก ไอพีอยู่ได้แล้วครับ หลังจากสมัครเสร็จแล้วปุ๊บ นี่เกลตันตบหัวมัน ตบหัวมัน ช่างหัวมันนักกิโล วันนี้ยังจะเล่น <laughs> เป็นอะไรของกูวะเนี่ย ก็คลิปนี้ ไม่รู้เหมือนกันจะได้ตัดต่อเปล่ากดเข้ามาปุ๊บอ่ะ เห็นตัวเลขสีแดงข้างล่างได้ไหมเออมันกำลังนับอยู่เออ มึงรู้ไหมว่ามันนับอยู่ เออถ้ารู้ก็ดี ก็หรือสภาพที่ผมใช้เป็น พี ที Pack นะผมไม่แจกนะผมผมทำเองครับผม ผมจะสอนวิธีการทำ Resource Pack มาใช้เอง ใน คราวหลังนะครับผม ไม่ต้องห่วงครับกูสอนแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงกูไม่สอนกูสอนแน่นอน นะ สอนแน่นอน ไม่ต้องห่วงกูหรอก ไม่ต้องห่วงว่ากูจะไม่สอนนะ กูสอนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะ ก็ ส่วน Resource Pack นี้ ผมก็ได้ ไอเดียมาจาก Resource Pack ชื่อชื่อ Resource Pack ของ Resource Pack พี่ม่อนมันชื่ออะไรวะ อะไร Infinity นะ ไหน what the fuck ชื่อว่าอะไรวะ อะไรเนี่ยใครทักอะไรมา เอาไม่ทุกๆคน what the fuck คืออะไร อยู่ดีแอป Steam ผมก็ เป็นอะไรเนี่ย แอป Steam ผมมันเป็นอะไร ก็ผมแอปผม โอ้แอป Steam ของผมยัง Steam ไม่ได้ครับผม โอ้อะไรเนี่ยอยู่ดีกูเปิดกล่องเฉยเลย โอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 กระโดดไปปึ๊บ ชุบชุบ ไงคนเทพเขาจะโดดกับกระโดดกับ แบบว่า มีสเต็ปหลายๆนะผม จุก master จุก โคตรจะจุก master อะบอกเลย ปึ๊บ จุก master ไหม เป็นจุก master ไหมล่ะ เอาจุก master ไหมล่ะ ฮะ หายไปไหนแล้วอ้าวมันตกตายเหรอวะ ตกตายเหรอ เฮ้ยโอ้โหจุก โอ้โหฟวยฟวยฟวยอันนี้ทูเวนโวย โอ้ยเกิด ผมไม่เปิดกดเปิดกล่องเฮ้ยแฮกเฮ้ยจุบ เอาให้ทันเอาให้ทัน ถึงไหมไม่ถึงไอ้กูปุ๊บปุ๊บ ไอ้ธนูมาหยิบดาบมาหยิบบล็อกมา โอเคโอ้เฮ้ย มาก็ เท่าเทียมกันนะ โอ้ เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จะมีเปลี่ยนแปลงสักนิดหนึ่งก็ไม่ได้เนาะ นะ เป็นอะไรกูเนี่ย โอเค จุบจุบ ข่วย ข่วย ข่วยสิบแปดบวก ผมนี่แบบว่าสิบแปดบวก นะครับผม อยู่ดีวิ่งมาปีวิ่งมาตีปุ๊บผมนี่แบบว่าข่วย ไม่เอาครับอย่าสอนคนดูนะผม ออกไปเล่นข้างนอกหรือไปรักกูรำคาญ ตุบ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  ปุ๊บปุ๊บ โอเค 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 โอ เคเลย แต่แต่ นี่นี่คือการตอบว่าขั้น เทียบมันอะไรเมื่อกี้เป็นการแสดงโชว์แล้วผม Today Show ว่าอาทิตย์นี้ จะมีเรื่องอะไรแปลกๆใหม่ๆมามั่งก็ รอดูนะครับผมเขาไม่ได้จ่ายนะครับผม <laughs> บอกบอก